สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆมาเจอกับครูนกนะคะ สัปดาห์นี้ครูนกจะมาสอนหน่วยวันมาฆบูชาค่ะ วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของคนไทยนะคะ ที่เด็กๆควรรู้จักและให้ความสำคัญค่ะ วันมาฆบูชาจะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 นะคะ จะเป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า จำนวน 1,250 รูป มาเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดเวฬุวัน โดยไม่ได้นัดหมายกันค่ะ ข้อควรปฏิบัติในวันมาฆบูชานะคะเด็กๆ การทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า การรักษาศีลห้า และศีลแปดค่ะ การไปฟังเทศน์ฟังธรรม และการนั่งสมาธิ การปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสระนะคะ และการไปเวียนเทียนที่วัดในช่วงตอนกลางคืนค่ะเด็กๆ ช่วงเช้าเด็กๆควรไปตักบาตรทำบุญกับครอบครัวที่วัดนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมไป คือดอกไม้ธูปเทียน ข้าวสวย และจัดอาหารคาวหวาน เพื่อที่จะนำไปถวายพระและรับศีลรับพรจากพระค่ะ เย็นนะคะ เด็กๆก็ควรไปร่วมเวียนเทียนรอบอุโบสถที่วัดกันนะคะ ใกล้ๆบ้านเรา สิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือดอกไม้ธูปเทียนค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆพอจะทราบถึงความสำคัญของวันมาฆบูชากันแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทำบุญตักบาตรกันที่วัดนะคะ ช่วงเย็นก็ไป เวียนเทียนกันที่วัดได้ค่ะ สัปดาห์นี้คุณนกขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ